ครับหลังจากที่เรา service เรียบร้อยนะครับ ก็จะมา test โช้คให้ดูกันนะอันนี้โช้คเป็น mono ต้นเล็กนะก็ยัง test ไหวนะครับ อันนี้เป็น compression นะครับ อันนี้จังหวะ rebound นะครับ นี่โช้ค mono ต้นใหญ่ๆกดไม่ลงแล้วนะครับ สุขภาพแย่มาก <laughs> เสียงดังทุกคลิกนะครับ อันนี้เราคลายก่อนนะครับ กดลงไป สุดนะครับ แล้วก็ปล่อย โช้คก็ยืดตัวขึ้นนะครับ อันนี้เราเปิดจังหวะ rebound หมดนะครับเดี๋ยวลอง test ดู อันนี้เราปรับจังหวะ rebound เพิ่มนะครับ กดลงไปครับ ปล่อยครับ โช้คก็ยืดตัวขึ้นช้าๆนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service นะครับ ถ้าโช้คที่ ใช้น้ำมันโช้คแล้วก็ service นะครับ ตาม ระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ความสึกหรอก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ความนุ่มนวลของโช้คก็จะคง คงที่นะครับ เพราะว่าน้ำมันเก่านะครับ ถูกเปลี่ยนออกไปนะครับและน้ำมันใหม่ที่มีค่าความหนืดนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ตามมาตรฐานของโช้ค Ohlins นะครับ พูดง่ายๆคือเรา shop เรา service โช้ค Ohlins ให้กลับมาเป็นโช้ค Ohlins ใหม่เกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปร้านที่เขาไม่ได้ ใช้มาตรฐานของ Ohlins นะครับ ไม่ได้ใช้น้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับ ไปจนน้ำมันไฮดรอลิกด้วยนี้แล้วใหญ่เลยนะครับ นอกจากไม่นุ่มแล้วความสึกหรอก็เกิดขึ้นแบบรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเรานำไปล้างทำความสะอาดประกอบสปริง แล้วก็ ติดตั้งใส่รถกันนะครับ service ด้วยน้ำมันนะครับ แล้วก็เครื่องมือของ Ohlins นะครับ